นางกวักที่คนค้าขายนิยมบูชาคือใครกัน นางกวักเป็นเทพีแห่งโชคลาภตามความเชื่อของไทย มีลักษณะเป็นหญิงสาวสวมชุดและเครื่องประดับแบบไทยโบราณ เรามักจะเห็นรูปปั้นแม่นางกวักอยู่ในท่าทางนั่งพับเพียบ และยกมือขวาขึ้นทำท่ากวักเรียก ตำนานนางกวักมีเล่าไว้หลายเรื่อง บางก็ว่านางกวักคือวิญญาณบรรพบุรุษของชาวไทยกระได ที่เมื่อตอนมีชีวิตอยู่นางเป็นหญิงสาวที่ทอผ้าได้สวยงามและปาณีตมาก ผ้าที่นางทอมักจะเป็นที่ต้องการของใครหลายๆคน จนนางสามารถนำแค่ผ้าผืนเดียวไปแลกกับข้าวสาร หรือของมีค่าอย่างอื่นได้มากมาย เมื่อนางสิ้นใจไปผู้คนจึงกราบไหว้บูชา เพราะเชื่อว่านางจะช่วยเรียกโชคลาภและเงินทองมาให้ แต่บางตำนานก็ว่านางกวักมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นางชื่อว่าสุภาวดี เป็นลูกสาวของพ่อค้า เดิมทีแล้วครอบครัวนางจะค้าขายได้แค่พออยู่พอกินเท่านั้น เมื่อนางสุภาวดีโตขึ้นนางก็มีใจฝักใฝ่ในศาสนาพุทธ ชอบทำบุญทำทานอยู่เสมอ จนนางมีโอกาสได้ถวายทานแก่พระศรีวลีกับพระมหากัสสปะ และท่านก็ได้ประทานพรให้นาง